เรามาดูหม่อนที่ปักชำที่อายุ1เดือนนะครับ เริ่มมีกิ่งกระโดงออกมา ก็ มีรากนะครับ นี่ก็ถึงเวลาที่เราจะย้ายเข้าสู่ ถุงเพาะชำขนาดเล็กแล้วก็เตรียมดินมานะครับ ก็เป็นดินร่วนนะครับ นี่มีผสมใบมะขามนะครับแล้วก็ แกลบปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เราก็จะ สังเกตว่ามันเป็นรากฝอยนะครับ ก็ออกมาดีพอสมควรเพราะฉะนั้น ก็ถ้าปล่อยไว้ยาวกว่านี้มันก็จะ การย้ายก็จะมีปัญหานะครับดังนั้นเราจึง ย้ายสักปักชำสักเดือนหนึ่งครับก็รากจะได้ไม่กระเทือนมาก นะครับ นี่จะเป็นแบบว่าปักชำเลยแยกออกมาปักชำเลยโดยไม่ปักชำรวมนะครับ สังเกตหม่อนนี้ก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับก็ เตรียมไว้สำหรับในการปลูก ปลายปีนะครับปลายฝนนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เกษตรเป็นเรื่องง่ายๆนะครับลองทำดูนะครับ